ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ประโยชน์มากมี คุณค่ามากมาย 1. มีโอเมก้า 3 บำรุงประสาทและสมอง 2. ลดไขมันและคอเลสเตอรอล 3. ลดอัตราการเสี่ยงของโรคหัวใจ 4. ช่วยป้องกันโรคเหน็บชา 5. มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงเกิดโรคมะเร็ง 6. ช่วยล้างลำไส้ขับถ่ายดีขึ้น 7. ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน 8. ช่วยลดความดันโลหิตสูง และช่วยกระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสครับ รู้อย่างนี้แล้วเปลี่ยนมาทานข้าวไรซ์เบอร์รี่กันนะครับ รู้ประโยชน์อย่างนี้แล้ว กดสั่งซื้อข้าวได้เลยครับ